สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ราศี มิถุนธาตุลมค่ะ Next Station ค่ะ มาขึ้นรถไฟขบวนสาย ที่เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวกันด้วยนะคะ ว่าขึ้นแล้วจะไปยาวๆ มีความสุขระหว่างทาง หรือว่าขึ้นแล้วต้องลงระหว่างทางค่ะ มาตามติดกันค่ะ วางแผนกันนะ เปรียบชีวิตก็คือการเดินทางนะคะ จับขบวนรถไฟสาย นี้กันค่ะ ของชาวราศีมิถุนธาตุลม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดาวที่ย้ายก็มีดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งนะคะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ อาทิตย์สัจจะนะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติการค้าขายค่ะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ไปอยู่ในเรือนวินาศนะ ก็จะได้ทำการค้าทางไกลงานออนไลน์ งานติดต่อกับต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ดาวอังคารค่ะ ดาวตัวแทนของอริการต่อสู้แข่งขันนะคะ แข่งอะไร แข่งเพื่อให้ได้ลาภนะ ลาภะ ดาวอังคารลาภะเลือดลมแห่งการขยัน และดาวอังคารอริการต่อสู้แข่งขันเพื่อให้ได้มา ก็ไปอยู่กับการงานนะ ก็จะเกิดการแข่งขัน ก็อยู่ในเรือนของพระพฤหัสนะคะ คนรักคู่ครองคู่ค้านะ ก็จะได้พบกับแรงสนับสนุนกระตุ้นกองเชียร์ด้วยนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ อีกดาวที่ย้าย ดาวตัวแทนของปุตตะการลงทุนความรักใคร่การริเริ่มและความรักนะคะ เป็นดาวศุกร์ปุตตะและเป็นดาวศุกร์วินาศ รักทางไกลสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ความรักห่างไกล ความรักทางไกลก็มาอยู่ในเรือนลาภะ ก็จะได้ลาภแล้วค่ะ ลาภ จาก การลงทุนการเปลี่ยนแปลงการริเริ่มนะไปพบกับราหูด้วยนะคะ ลาภนี้จะเป็นยังไงบ้าง ราหูก็คือดาวตัวแทนของสุภะ การเดินทาง การได้ พบกับการอุปถัมภ์นะคะ มาดูกันค่ะ จะได้ลาภลอย ลาภที่ดีก็มีทั้ง ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ ภาพรวมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน สนับสนุนกันต่อไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมาก เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ มีความสุขความรุ่งเรืองก้าวหน้ากายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ มิถุนธาตุลมค่ะ หน้าตาเครียดขึ้นเยอะเลยเนาะ หาสิ่ง เพอร์เฟกต์ไม่มีหรอกหนานะ แม้แต่ตัวเราเอง เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ เมื่อเรา ได้ผูกพันมั่นคง เริ่มที่ตนเองก่อนนะคะ ผูกพันมั่นคงแล้ว แสวงหาความมั่นคง ความสมบูรณ์แบบไม่มีหรอกนะ เนี่ย ตัวเองค่ะ พันธุความผูกพันมั่นคง นะความคิดนะ คิดกับสิ่งที่เก่าจบไปแล้วก็จบไปนะ อย่านำมาคิดค่ะ คิดในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ยังไปคิดนะ มันยังไม่เกิดนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วนะ ก็เป็นความหวังกำลังใจนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งเนี่ย งานออนไลน์ งานทางไกล งานสื่อโซเชียลมีเดีย ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้สดใสรุ่งเรืองมากนะคะ กับงานออนไลน์งานทางไกล ก็ได้พบกับ การเงิน ดีมากอะ ทำให้ชีวิตนี้สบายนะคะ ได้ทำงานศิลปะเป็นดาราศิลปิน ได้แต่งตัวตกหลุมรัก พบรักก็ได้พบรักกับคนที่มารักจริงหวังแต่งแล้วนะ ไม่ต้องวิตกกังวลกับสิ่งเก่าๆแล้วนะคะ อย่าเอาสิ่งใหม่ไปเปรียบเทียบกับสิ่งเก่านะคะ มันมีแต่การที่ ทุกข์เพราะเปรียบเทียบนะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ มีการเงิน มียศศักดิ์ตำแหน่ง ตนเอง การเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ได้ลาภ ชีวิตนี้ที่ผ่านมา อันนี้ก็ได้แต่งงานแล้วนะคะ ตกหลุมรักได้แต่งงาน ก็มีบุตรหลานบริวาร แล้ว ความโชคดีนะคะ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้นะคะ บุตรหลานบริวารดีมากค่ะ ความสุขความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะคะ กับความสำเร็จ อ่าอันนี้ก็ได้เริ่มต้นจากประสบการณ์แล้ว ประสบการณ์เก่ามาทำให้ได้ที่ตนเองนะ ตนเองก็ได้เริ่มติดต่อค้าขายค่ะ งานทางไกลงานออนไลน์ดีมากนะนะคะ จะมีการเงินและการติดต่อกับญาติมิตรใกล้ๆนี้ดี คิดและริเริ่มสร้างสรรค์และลงมือทำ ทำให้ตลอดเลยนะคะ ทำติดต่อเนื่องต่อไปด้วยประสบการณ์ วางแผนคิดแล้วลงมือทำ คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็งานนี้ก็สู้จนหยดสุดท้ายแล้วนะ ไม่ปล่อยไปเลยค่ะ งานเก่าก็ยังคงทำอยู่ งานใหม่ก็มีเข้ามาก็ร่าเริงเลยนะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย ก็ได้แต่งงานแล้ว ได้พบคู่คนต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนไกลนะคะ สิ่งที่ปรารถนานะ ชีวิตก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้วเช่นกับเสาในเรือนเสา มรณะ ก็ได้พบคู่มีตำหนิ คู่นี้ก็แต่งงานมาแล้วผิดหวังนะคะ รักนี้เกินจะทน ก็ได้พบรักกับพ่อไม้แม่ไม้นี้แหละ ถูกโฉลกโชคเฉลา ขึ้นรถไฟขบวนสายนี้ก็จะได้อยู่กันเป็นคู่ที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าแล้วนะคะ ได้พบคู่ที่ผ่านประสบการณ์ความรักมาแล้วนี่แหละค่ะดี ยิ่งมีประสบการณ์กับงานต่างชาติต่างดินต่างถิ่นต่างประเทศ อันนี้ก็มีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่ประสบความสำเร็จกับชีวิตมาแล้ว ตนเองก็สบายนะคะ ลันลาเลยนะคะ ก็จะได้พบกับความโชคดีค่ะ อันนี้ก็งานตนเองได้บริหารธุรกิจครอบครัวค่ะ ก็มีผู้คนนะต่างที่ต่างถิ่นหลั่งไหลมางานสมัยใหม่แต่งตัวแฟชั่นเอาใจวัยรุ่นนะเอาใจตลาดนะคะในแต่ละวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีความสุขนะคะสุขที่ได้คู่ที่มีประสบการณ์ชีวิต เสาในเรือนเสามรณะก็ได้พบคู่ที่ผ่านชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาเป็นมรดกตกทอดนะคะพบคู่คนไกลชีวิตตนเองเช้งเปลี่ยนแปลงไปก็รู้แจ้งสัจธรรมความจริงแล้วก็ได้พบกับทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คนเรามาพบมาเจอเจอกันก็มาแล้วก็จากนะอันนี้มาพบแล้ว เขาที่มาพบเจอเจอกันก็มาพบกับความอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะ ได้พบสัตว์เลี้ยงแสนรักนะได้พบ ความอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะอันนี้ คิดวิตกกังวลกับเรื่องเก่าๆอันนี้ก็ ไม่ต้องไปส่องเพื่อนบ้านมากนะนะเจ็บตาเปล่าๆรับผิดชอบครอบครัวและ คนรักและหน้าที่ที่ได้ทำการงานมรดกตกทอดมาได้เดินทางไกลในเพราะคู่คนรักสนับสนุนนะคะไปรับมรดกเก่าแก่มาทำการค้าขาย ก็ได้เริ่มทำการงาน work from home งานออนไลน์เนี่ยตนเองเป็น ผู้ ดูแลบริหาร นะ ก็จะได้ พบกับการเงิน กับทางไกลค่ะ ไปดูต่อกันสิว่า อีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็รักเด็กนะคะ เหมือนกันเลยเออ มาพบกับ ดวงของพ่อไม้แม่ไม้นะไม่พ้นได้พบคู่ที่ หน้าตาเครียด เป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้มีลูกติดมาด้วย มีแล้วนี่แหละอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะ นะสิ่งที่ปรารถนานะก็จริงแล้วได้พบกับดวงแรงดวงพ่อไม้แม่ไม้นะ เป็นคู่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่า รถไฟขบวนสายนี้นะแม้จะไม่ถูกตาต้องใจกันนะเพราะเขาเป็นคน ที่ไม่ค่อยพูดนะนะ แต่เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วยอ่ะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคู่คนรัก ที่มีประสบการณ์ทำงานรูทีนงานประจำ คนสุขุมรอบคอบ ดำเนินชีวิตเป็นตารางชีวิตนี่แหละคนนี้แหละเขามาสนับสนุนการงานนะคะ วันนี้เขาสนับสนุนการศึกษาให้เราได้นำมา ทำการค้า เป็นผู้อยู่ในระเบียบประเพณีนะแต่งงานคนนี้แหละ ทำตาม อ่า อันนี้ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอันนี้อันนี้ก็ต้องมาอยู่นี่เออ นะพูดไปด้วย วางไปด้วยมันเป็นงี้แหละนะนี่นี่อยู่นี่เออ อันนี้ก็มานี่ นี่นะ อันนี้วางไพ่แบบสากลนะคะ อ่าคนนี้แหละ ความคิดใครในใจของเขาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะเขาจะล้มไหมอะ เออไม่ล้มแล้ว ลุกแล้วค่ะได้เริ่มต้นใหม่ของชีวิต คนดวงแรงนะคนมีเคราะห์หนักมากเคราะห์จากอะไรเคราะห์กับการแต่งงานนั่นแหละนะ แต่งงานแล้วก็แต่งอีกนะไม่เป็นไร คราวนี้แหละก็จะได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะเป็นคู่กัน ทางนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระนำมาให้เป็นคู่กันนะผู้ใหญ่ ญาติมิตรพี่น้องปู่ย่าตายายเห็นดีงามด้วยได้แต่งงานตามประเพณีคนคนนี้เขา มั่นคงแน่ใจแล้วก็ถึงแต่งงานอีกครั้งนะเพราะว่าเขาเป็นดวงพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวันเวลามามีคู่กับใครก็ ไม่ตกใจนะเพราะว่าเขาเองนั้นก็ เป็นคนนะเงียบไม่ค่อยพูดนะนะ ทำงานไปเรื่อยพักผ่อนไปเรื่อยๆอันนี้ก็ลงตัวแล้วมีบริวารที่ลงตัว ก็ได้พบกับ ความมั่นคงนะอันนี้การงานนี้ก็ก็ได้มาสนับสนุน กันและกันนะคะมีพลังเหลือเฟือที่จะทำการงานต่อไปค่ะพลังนี้ ก็ ทำแล้วก็มีการเงินมา ตลอดเลยเป็นคนที่มีลาภผลลาภลอยฟุกฟลุก สม่ำเสมอนะคะงานทางไกลค่ะคราวนี้เขาทำงาน import export งานสื่อโซเชียลมีเดียอันนี้เป็นผู้ใหญ่ผู้มีความสุขุมการงานอาชีพก็มั่นคงดูมั่นคงกว่าชาวมิถุนเนาะ ทำงานใหญ่ค่ะ เป็นมืออาชีพค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำการงานได้ พบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อกูลอุปถัมภ์นะมีบุญบารมีนะคะ คนคนนี้คนรักของชาวมิถุนนะเป็นผู้ใหญ่และได้ลาภจากการงานทางไกลค่ะ ลงตัวแล้วค่ะ คนหน้าตาเครียดหน่อยนะ มาอยู่ใกล้กันเครียดเข้าไปอีก นะทางนี้ก็ต้อง นะทำตัวลันลาหน่อยนะชีวิตก็จะมีมุมที่ มีความสุขนะคะ ได้พบคู่แล้วค่ะ อันนี้อ่อนวัยกว่ามาเจอผู้ใหญ่นะคะ Abundant ค่ะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะคะ นะยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมด ยิ่งให้ยิ่งได้พอใจในสิ่งที่มีนะคะ Power มีพละกำลังที่เข้มแข็งนะคะ อย่าทำร้ายตนเองหรือทำร้ายใครนะคะ มีพลังที่จะดูแลญาติมิตรต่อไปค่ะ นะ ได้ลาภจากผู้ใหญ่ค่ะนะเนี่ย Fluidity สิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายลำธารอันกว้างใหญ่นะคะ สายน้ำไม่มีวันหวนคืน